สวัสดีค่ะ ชื่อวราลักษณ์ศรีอาจนะคะ ชื่อเล่นชื่อก้อย ก็ตรงเนี้ยนะคะ ก็รู้จักกับผลิตภัณฑ์ไฮลี่ประมาณเดือนที่แล้วอะค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยก็ใช้มาผลลัพธ์ก็เกิดขึ้นภายในสามวันนะคะ อย่างแรกคือชอบมาก เพราะว่ามีความรู้สึกว่านมแบบกระชับมาก วันแรกคือมันฟูขึ้นตั้งแต่แบบ คือมีคนทัก คือว่าทำไมมีน้ำมีนวลขึ้น ก็คือทักมีมีน้ำมีนวลขึ้น แล้วก็มีเนินขึ้น แล้วก็ใส่เสื้อผ้าก็แบบมั่นใจขึ้น แล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าคือคือมีแฟนค่ะ แล้วก็พอมีอะไรกันเนี้ยค่ะ ก็คือแบบเห็นผลภายในสามวัน คือตื่นเต้นมาก แล้วก็เอ่อผลิตภัณฑ์เนี้ยค่ะสุดยอดมาก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทิพวรรณทองรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟอะค่ะเอ่ออาชีพอะค่ะที่ทำอยู่ก็คือว่าเป็นสถาปนิกอะนะคะ คือตอนนี้ค่ะก็คือว่าได้มารู้จักอะค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ชื่อไฮลี่นะคะ ตอนนี้ค่ะก็คือว่าใช้ได้ประมาณสามอาทิตย์ละ แต่ทีนี้ค่ะก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องประจำเดือนนะคะ คือปกติแล้วตัวกิฟเองอะค่ะ ก็คือเป็นประจำเดือนที่ไม่ไม่ค่อยปกติเหมือนคนอื่นนะ ก็คือสองเดือนมาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตั้งแต่ใช้ไฮลี่ก็คือว่ามีความรู้สึกว่าประจำเดือนมาปกติดีขึ้น แล้วก็ไม่ไม่รู้สึกปวดท้องปวดหลัง เรื่องที่สองอะค่ะก็คือเป็นเรื่องที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็คือชอบมากเลย ก็คือเรื่องหน้าอกอะนะคะ คือเวลาเราใส่เสื้อยืดอะค่ะก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจขึ้นหน้าอกสวยขึ้น
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมไก่นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมมาคุยกับพี่ปุ๊กนะครับคนที่จะบอกว่าน่าจะแก้ปัญหาอะไรได้หลายๆอย่างนะครับสำหรับคุณผู้หญิงแล้ววันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่อง product ชนิดหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยตรงนี้เดี๋ยวพี่ปุ๊กแนะนำเลยดีกว่านะครับว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เป็นอะไรชื่ออะไรยังไงครับ
ค่ะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็คือผลิตภัณฑ์ไฮลี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคนผู้หญิงทุกคนเลยนะคะคือตรงนี้เนี่ยผู้หญิงเราก็อย่างที่บอกก็คืออยากจะมีความสวยไปได้นานที่สุดนะคะไม่ว่าจะอายุสี่สิบห้าสิบก็ยังอยากจะสวยอยู่ใช่ไหมคะไฮลี่เนี่ยจะช่วยทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยสวยจากภายในมาสู่ภายนอกนะคะ
อืม อืมอ่า อ๋อ ครับ
คือฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนของเราเนี่ยอาศัยอาหารเป็นหลัก นะคะนอกจากก็จะมีอาหารอากาศและการนอนหลับที่เพียงพอแต่สิ่งสำคัญมากๆนะคะก็คืออาหารที่จะช่วยบำรุงฮอร์โมนซึ่งผู้หญิงสมัยนี้คือขาดมากๆจะทำให้เราแก่ก่อนวัย
อืม ครับ
มีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก
อืม
นะคะปวดประจำเดือนประจำเดือนมาไม่ปกติ
อ๋อ ก็เคยได้ยินครับใช่เคยได้ยินอยู่บ้าง
เป็นฝ้าเลือด
อืม
นะคะหรือแม้กระทั่งส่งผลถึง ความสัมพันธ์สามีภรรยานะคะ
อืมโอ้ตัวนี้ช่วยด้วย
ใช่ไฮลี่นะคะ
อา
ก็จะมีส่วนผสมสำคัญอย่างเช่นเผือกสนสารสกัดจากเผือกสนนะคะ จากฝรั่งเศส
อ๋อจากฝรั่งเศส
ค่ะ แล้วก็จะมีสารสกัดจากคอลลาเจนจากปลาทะเล
อ๋อ
นะคะ แล้วก็จะมีสารสกัดจากถั่วเหลือง
อืม
แล้วก็สาหร่ายสไปรูลิน่าโหเยอะมากๆ แล้วก็มีส่วนผสมประมาณสิบกว่าอย่าง
มีตัวอย่าง
แต่ว่าก็จะมีสูตรลับของเรานะคะ เป็นสมุนไพรที่เป็นความลับของไฮลี่โดยเฉพาะ
อะฮะ
นะคะ ที่สามารถช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้น แล้วก็ทำที่สำคัญคือทำให้ช่องคลอดกระชับ
อืม อ๋อครับครับครับโอ้อันนี้นี่แหมนึกไปไกลเลยครับก็อันนี้คือในส่วนของ product นะครับที่เรียกว่า Hyli นั่นเองนะครับที่บอกบอกมาเนี่ยก็คือเป็นอ่าพวกส่วนผสมใช่ไหมครับผมแล้วถ้าอย่างงี้นะครับส่วนผสมแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วมันที่บอกว่าเหมาะกับทุกคนเนี่ยเหมาะกับคนประเภทไหนหรือว่าคนที่เป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิงที่อันแรกเลยนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับปวดประจำเดือน
อืมครับผม
มีมดลูกหย่อน พวกผู้หญิงมดลูกหย่อนดูง่ายๆก็คือหน้าท้องจะกลม
อะฮะ อา
ผู้หญิงเราเนี่ยจะต้องหน้าท้องเป็นเป็นสามเหลี่ยมเป็นตัววีใช่นะคะ
ตัววีอะฮะ
แต่ผู้หญิงบางคนหน้าท้องเขาจะกลม นั่นคือมดลูกของเขาอาจจะโตหรือไม่ก็มดลูกหย่อน
ครับผม
นะคะ ยกของหนักไม่ได้ ช่องคลอดไม่กระชับ
อืม อะฮะ
หรือบางคนช่องคลอดมีกลิ่น
อืม
นะคะ แล้วก็มีเวลามีเพศสัมพันธ์จะเจ็บ
อะฮะ
หรือว่าขาดน้ำหล่อลื่นด้วย
อะฮะ
ก็จะมีปัญหาตรงนี้
อืม โอ้โฮอาอย่างงี้นี่เองครับ
อ่านะ ลึกแล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือสาบสาว
อะฮะสาวๆ
นะคะ ผู้หญิงบางคนจะ
ยังไงครับ
สาบสาวคือเป็นเสน่ห์ของผู้หญิงคือจะมีกลิ่นออกมาจากธรรมชาตินะคะ เป็นสารฟีโรโมนที่จะหลั่งออกมาเป็นตามธรรมชาติ
อืม อะฮะ อืม
แต่ว่าผู้หญิงที่ฮอร์โมนไม่ปกติเขาจะไม่มีตรงนี้
อ๋อ
ก็จะไม่มีแรงดึงดูดเพศตรงข้าม
อ๋อสาบสาวนี่ที่เขาบอกว่าอะไรนะผิดกลิ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะประมาณนี้ค่ะ
อะฮะอา
ก็คือไฮลี่เนี่ยเข้าไปช่วยทำให้ไปบำรุงฮอร์โมน
ครับผม
และสมุนไพรลับสูตรลับของที่ฉันบอกไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือเขาเข้าไปช่วยยกมดลูก
อะฮะ
แล้วก็ทำให้ช่องคลอดกระชับ
อะฮะ
ตรงนี้เนี่ยผลที่ใช้
อาเป็นไงบ้าง
แอบกระซิบนิดนึง
อะฮะเป็นไงบ้างครับ
ประมาณ สามถึงห้า วันก็รู้สึกแล้ว
สามถึงห้าวันแค่นั้นเองเหรอครับโอ้โฮรู้สึกแบบได้เลยใช่ไหมครับสามถึงห้าวันก็เน้นถึงเรื่องของภายใน
ใช่ค่ะ ใช
นะครับแต่ก็แอบได้ยินมาอีกหน่อยนะครับมันช่วยแบบเอ่อข้างบนอะไรด้วยหรือเปล่าอะไรงี้
่ อ่าใช่ค่ะ
อา
พอฮอร์โมนสมบูรณ์ อย่างผู้หญิงจะรู้ดีคือช่วงปวดเป็นใกล้ๆเป็นประจำเดือน
ครับผม
จะรู้สึกคันหน้าอก
ครับ ครับผมอืม
นะคะเมื่อทานไฮลี่เข้าไปเนี่ย เขาไปกระตุ้นทำให้ฮอร์โมนเราทำงานได้ดีขึ้น
อะฮะ
ก็จะทำให้หน้าอกฟู
อะฮะอ๋อ
นะคะ ก็คือหน้าอกของคุณเนี่ยจะใหญ่ขึ้น มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็จะตึงนะคะแล้วบางคนหน้าอกหย่อนยาน
ตัวใหญ่ขึ้น อะฮะ ครับผม
เอาปากกาไปเสียบนี่แบบปากกาไม่หลุดเลยนะคะ
อะฮะ
ก็ทานไฮลี่ไปสักระยะหนึ่งก็จะช่วยทำให้หน้าอกเต่งตึง แล้วก็ชูชันขึ้นมาได้
อืมอย่างงี้เองก็คือพูดง่ายๆก็คือทำให้มันดูแบบเอ่อใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอา
ใช่ถ้าพูดง่ายๆก็คืออันนี้คือ ลูกค้าของเรานะคะเขาแอบกระซิบกันว่าเป็นสูตรอกฟูรูฟิตค่ะ
อะฮะ โอ้โฮ อย่างนี้นี่เองอะอกฟูรูฟิตแหมคำพูดที่แบบมันก็ตรงตัวดีนะฮะก็ตรงตัวดีแต่ที่บอกอ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงครับแล้วถ้าอกฟูแล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราหยุดกินแล้วมันจะแฟบลงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตรงนี้เนี่ยก็คือเขาจะเข้าไปทำให้เลือดบริเวณหน้าอกของเราไหลเวียนดีขึ้น
หรือไม่เหมาะ ครับผม
ฮอร์โมนทำงานดีขึ้นหน้าอกที่เขาขยายไปแล้วก็จะไม่สามารถเล็กลงได้
ฮะ อ๋อ
อ่า
โอ้โหนี่แบบถาวรนะอย่างนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะแบบอยากใหญ่ขนาดนี้กิน
ค่ะ ไม่ได้ไปนวด ถ้านวดตบนมอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบว่าอาจจะมีความเสี่ยงนิดนึง
อืม อ่าฮะแต่ที่คนที่อ่ะไม่ต้องไปอ้างอิงถึงคนอื่นแล้วกันนะครับก็แสดงว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
อ่าค่ะ ใช่นะคะผู้หญิงเริ่มมีประจำเดือนก็สามารถทานได้เลย
ใช่ไหมครับ อ๋อตั้งแต่เริ่ม
จนกระทั่งถึงหกสิบเจ็ดสิบก็ทานได้
อ้าวคนอายุมากๆทานทำไมครับ
คนอายุมากๆยิ่งต้องทานเพราะว่าฮอร์โมนเขาเริ่มเสื่อมแล้ว
อ๋อครับ
นะคะยิ่งจำเป็นจะต้องทานเพื่อไปบำรุง
อืม
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อป๋อมนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็ได้รับประทานในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Hyli ตอนนี้ก็คือทานมาสองเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับผลลัพธ์ตั้งแต่ ห้า วันแรกแล้วอะค่ะ ก็ในเรื่องของ หน้าอกนะคะ แต่ก่อนหน้าอกไม่มีเลย <laughs> ตอนนี้ก็คือเริ่มแบบว่าเริ่มมีมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็คือมีแฟนแล้ว แล้วก็เออแล้วก็แบบปกติอะค่ะ มีอะไรกับแฟนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็กระชับขึ้นนะคะ แฟนบอกว่าแบบมีความสุขมากนะคะ เวลาเรามีอะไรด้วยกัน มีแบบอะไรเงี้ยค่ะ ก็แฟนบอกว่า happy มากนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะซื้อให้กินแบบว่าทุกเดือนเลยอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่ะเพื่อนหลายคนทักนะคะว่าสวยขึ้นนะคะ ผิวดูสดใสขึ้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกุ๊กไก่นะคะ ก็ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า แล้วค่ะ ก็คือจากที่ได้ทานไฮลีค่ะ ก็ทานประมาณ สี่ วันแรก คือตัวเองเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้ว จะเป็นในเรื่องของตกขาว เพราะว่าอายุเริ่มมากขึ้นค่ะ ก็ทานไปประมาณ สี่ห้า วันเนี่ย ก็จะรู้สึกเห็นผลลัพธ์เลยว่าตกขาวเนี่ยค่ะ จากที่มันเป็นขุ่นๆเหมือนแป้งหลายๆคนอาจจะเป็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะก็เป็นใสๆ แล้วก็ ปริมาณตกขาวที่น้อยลงค่ะ แล้วก็ชอบมาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ชอบมากๆเลยก็คืออาจจะช่วยในเรื่องของยกกระชับหน้าอกค่ะ พอปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีหน้าอกใหญ่อยู่แล้วค่ะ แต่มันจะแบบอ่าเหี่ยวๆนิดๆค่ะ พอไปสี่ สี่ถึงห้าวันเหมือนกันค่ะ เห็นผลเร็วมาก ก็จะทำให้หน้าอกเนี่ยตึงขึ้น แล้วก็ชอบค่ะ กดไลค์ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๋มนะคะ ตอนนี้ปัจจุบันตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปี อ่า ก็อาชีพนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีความเครียดเป็น เป็น เป็นพื้นฐานอยู่แล้วกับธุรกิจ อ่า แล้วก็วัยประกอบกับวัยตัวเองเนี่ยเริ่มเข้าสู่วัยทอง ทีนี้ได้มาทดลองผลิตภัณฑ์ไฮลี่ก็ทานมาได้ ห้า วัน รู้สึกว่าเรามีอารมณ์ที่ดีขึ้นแจ่มใสนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าผิวพรรณตัวเองเนี่ยมีน้ำมีนวล ดูแล้วอ่อนกว่าวัยขึ้น จากการที่ได้ทดลองเพียงแค่ ห้า วัน ก็ชอบมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อไก่นะคะเป็น มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วค่ะแล้วก็พอดีมาพบผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะตัวนี้ที่ดีมากก็คือไฮลี่ค่ะพอดีกินแล้วประมาณสามวันนะคะตอนนี้ปัจจุบันนี้อายุประมาณสามสิบสองปีค่ะเป็นสาวประเภทสองนะคะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเกิดเห็นผลลัพธ์ชัดเจนก็คือว่าเพื่อนๆนะคะจะถามว่าไอ้ทำไมหน้าขาวขึ้นแล้วก็ดูผิวใสขึ้นนะคะและตัวนี้ค่ะคือมันจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยซึ่งจะช่วยในเรื่องของสารอิลาสตินบนใบหน้าจะทำให้หน้าเราเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็ไม่มีสารไม่มีผิวที่แบบยืดหยุ่นนะคะก็คือว่าจะไม่เป็นเปลือกส้มนะคะช่วงที่สำหรับคนที่แบบลดน้ำหนักด้วยมันจะช่วยได้เยอะเลยนะคะค่ะแล้วก็เรื่องของตรงของส่วนหน้าอกอะค่ะก็คือว่าจะทำให้เราดูแบบหน้าอกเนี่ยเต็มขึ้นก็คือจะมีเนื้อเขาเรียกกันว่าเรียกเนื้อสำหรับสาวประเภทสองเนี่ยน่าจะเข้าใจดีเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบหน้าอกเนี่ยเต็มและดูไม่เหมือนว่าเราไปแปลงเพศหรือว่าไปผ่าตัดช่วงหน้าอกมาค่ะก็คือตรงนี้ค่ะใช้ประมาณแค่สามวันนะคะก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยค่ะชอบไฮลี่มากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
My heart is playing tricks on me, and it's building bricks on me. I can't break through, and I.